สวัสดีครับ Boy Camera Cafe by BeLeaf Film Camera ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกล้อง rangefinder M Mount ที่มีค่าตัวค่อนข้างย่อมเยาและสเปคน่าใช้มาก ๆ ตัวหนึ่งมันก็คือเจ้า Leitz minolta CL หรือ Leica CL นั่นเองครับ กล้อง rangefinder ระบบ M Mount ตัวแรกของ Leitz Wetzlar ก็คือเจ้า Leica M3 ในปี 1954 นะครับ ต่อด้วยเจ้า M2 M4 แล้วก็เป็น M5 ซึ่ง M5 เนี่ยเขาจะใส่ลูกเล่นระบบวัดแสง TTL เข้าไปในตัวกล้องด้วยทำให้หน้าตากล้องอ่ะมันดูฉีกออกไปจากรุ่นก่อนๆนะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับในช่วงเวลาเดียวกันนั้น Leitz ก็เกิดไอเดียว่าเขาอยากจะผลิตกล้องออกมาสักรุ่นหนึ่งที่มันมีความเป็นมิตรกับผู้ใช้นะ ทั้งในแง่ของสเปคหน้าตารูปทรง แล้วก็เรื่องของราคาเป็นสำคัญเลย เขาก็เลยตั้งรหัสตัวนี้ว่า CL หรือ Compact Leica นะ ให้มันมีความกระทัดรัดมีสเปคที่ไม่ได้หรูหรามาก วัสดุก็drop ลงนะ ไม่ได้ใช้ทองเหลืองทั้งดุนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ว่าจ้างให้บริษัท minolta เป็นผู้ผลิตให้ครับ ในโซนยุโรปเนี่ยเขาจะส่งขายในชื่อ Leica CL นะ ข้างบนจะตีตราว่า Leitz Wetzlar ส่วนโซนที่ขายในเอเชียเนี่ยก็จะชื่อ ปุ๊บ Leitz minolta cl ชื่อยาวหน่อยข้างบนตีสแตมป์ว่า Leitz minolta โดยที่กล้องเนี้ยก็อย่างที่ว่ามันถูกดีไซน์ด้วย Leitz Wetzlar นะ แต่ผลิตอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ทั้ง 2 ตัวเนี้ยเหมือนกัน 100%ข้างในกลไกเหมือนกันทุกอย่างชิ้นส่วนเหมือนกันทุกอย่างต่างกันแค่ตรงสแตมป์กับโซนที่เขาส่งขายแค่นั้นเอง เทียบให้เห็นขนาดชัดๆกับ Leica M2 นะครับ ก็จะเห็นว่าเขาว่า compact สมชื่อจริงๆแหละนะฮะ มีความเล็กลงทุกๆมิติเลย แต่ที่สำคัญคือน้ำหนักเนี่ยมันเบาหวือเลยครับ พกสะดวกถ่ายสนุกมากเลยเจ้า CL ตัวเนี้ยเบื้องต้นก็คือเขาจะเป็นกล้อง rangefinder M mount ที่เป็นกล้องกลไกล้วนนะ shutter speed สูงสุดอยู่ที่1ส่วน1,000 วินาที ช้าสุดอยู่ที่1ส่วน2วินาที เพราะมี shutter B ด้วยนะครับ แล้วก็ มีการโยกแบบนี้นะ ขึ้นฟิล์มอย่างนี้กดชัตเตอร์ก็ปกติมาตรฐาน แต่สิ่งที่ประหลาดก็คือว่าเจ้า shutter speed dial เนี่ยเขาเป็นลูกล้ออยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ คือผมว่ามองว่ามันสะดวกดีนะ ที่สำคัญคือเขามีเข็มอยู่ในช่องมองเนี่ยเวลาเราปรับ shutter speed เนี่ยมันชี้ด้วยว่าเราใช้ speed อะไรอยู่นะครับ แล้วก็มีวัดแสงในตัวแบบ TTL นะ ซึ่งเวลาเราหรี่ aperture กล้อง rangefinder เนี่ย มันก็จะหรี่ทันทีใช่ไหม เบลดมันจะหรี่ทันที ซึ่งไอตัววัดแสงเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ตรงนี้ เวลาขึ้นชัตเตอร์ปุ๊บ ปุ๊บมันจะกางลงมานะครับทำให้ตัวเนี้ยมันรับแสงแบบ through the lens TTL วัดแสงแท้จริงแบบ real time เลยนะทำให้เราได้ค่าแสงที่แม่นเป๊ะถูกต้องมาก ๆ เลยครับ โดยเลนส์ที่ออกมาให้ใช้กับ CL โดยเฉพาะเนี่ยมันก็จะมี 2 ตัวนะครับ ตัวแรกเป็นระยะ 40 มิล f2 นะ ถ้าติดมากับเจ้า Leica CL เนี่ยจะ made in Germany นะฮะตัวเลนส์เนี่ยตั้งชื่อว่า Summicron C 40 f2 ซึ่งหลาย ๆ คนบอกว่ามันให้ภาพไม่แพ้กับเจ้าตัว 35 มิล King of Bokeh เลยนะครับ ในราคาที่ย่อมเยาวกว่าโขเลยละ เลนส์อีกระยะก็คือ 90 มิล f4 นะครับ โดยตัวนี้เป็นตัวที่ติดมากับกล้อง Leitz minolta เนี่ยเขาจะตีว่า M Rocker นะฮะ 90 F4 ว่ากันว่ามันถูกผลิตในเยอรมนีเนี่ยแหละ ส่วนอีกรหัสหนึ่งที่จะขายในยุโรปเนี่ย หน้าตาเหมือนกันเลนส์เหมือนกัน แต่ว่าขนาดฟิลเตอร์จะต่างไปนะ มันจะชื่อ Summicron C 90 mm F4 เท่านั้นเอง รหัส Summicron เนี่ย มันจะใช้ฟิลเตอร์ขนาด E39 แบบพิเศษนะ คือมันจะใช้ pitch ขนาดหยาบๆ ขนาด 0.75 หรือไงเนี่ยนะครับ ในขณะที่ E39 มาตรฐานเนี่ยมันจะใช้ pitch ละเอียด 0.5 ถ้าเอา E39 แท้มาใส่กับ Summicron เนี่ยหมุนนิดเดียวแล้วหยุดเลย ถ้าไปฝืนใส่มากกว่านี้เนี่ย มันจะงานเข้าออกไม่ได้นะครับ ถ้าเป็น M Rocker ทั้ง 40 มิลและ 90 มิลเนี่ย จะเป็นเกลียวฟิลเตอร์แบบ 40.5 มาตรฐาน หาฟิลเตอร์ใส่หา hood ใส่สบายมากเลย ใส่เลนส์ M ของ Leica รุ่นก่อนๆได้ทุกตัวยกเว้นไอ้พวกเลนส์ collapsible กับเลนส์ที่มันมีชิ้นแก้วท้ายตูดยื่นออกมายาวๆเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไปโดนเนี่ยนะฮะกลไกการเดินการขยับของเจ้าแขน วัดแสงตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาเลนส์ M มาใส่ให้ดูดีๆว่าถ้ามันหดได้อย่าไปหดมันนะ ไม่งั้นมันจะไปชนไอ้นี่แล้วจะมีปัญหาได้ หรือว่าเลนส์ตูดยาวๆ พิเศษบางตัวอย่างเช่นเจ้าพวก Jupiter 12 อะไรเงี้ยถ้าเราเอามาใส่อะแดปเตอร์แปลง LTM เป็น M mount อะไรนะครับ แล้วก็นี่อย่างเจ้าตัวนี้เป็นDual Range Summicron นะครับ ก็เอามาใส่กันได้เช่นกันเป็น M mount lens 50 mm f2 Summicron นะ แต่ว่าระบบ เราจะใช้เป็น Dual Range เนี่ยมันจะใส่ goggle แบบที่อยู่กับ M3 M2 อะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ ก็จะเสียฟังก์ชันนั้นไปนะพอวางตลาดไปก็ตุ้มยอดขายปริ้งป้างนะครับ CL ถือเป็นกล้องที่ขายดีมาก เขาขายเป็นเวลาประมาณ 3-4 ปีนะ ช่วงปี 73-76 เนี่ยทำยอดขายไปประมาณ 60,000 ถึง 80,000 unit เลยนะ แต่สุดท้าย Leitz ก็ตัดสินใจที่จะยุติการผลิตและจำหน่ายเจ้า CL ลงนะครับ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่า 1 เขาเป็นกล้องที่มีกำไรต่อชิ้นอาจจะไม่สูงนะ ยิ่งทำเยอะยิ่งเหนื่อย อย่างที่ 2 ก็คือเขามองออกว่าเขาควรจะวาง position แบรนด์เขาเนี่ยให้เป็นแบรนด์ที่มีความ luxury มีความหรูหราผลิตของระดับพรีเมียม การที่ชื่อ Leica ไปแปะอยู่บนกล้องที่ราคาไม่ได้สูงมากเนี่ยมันทำให้แบรนด์โดยรวมมันดูdrop ลงไปนะครับ ผู้ใช้เขาก็ไม่อินกับมันละ สุดท้ายเขาจำเป็นต้องขุดเจ้า M4 ขึ้นมาขายใหม่นะ โดยย้ายการผลิตไปที่ประเทศแคนาดาเพื่อลดต้นทุนการผลิตลง แล้วก็ตั้งชื่อมันว่า M42 เพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่ M5 มันขายไม่ดีขายไม่ออกแล้วก็ CL เนี่ยทำให้แบรนด์มันดูไม่เป็น luxury อย่างที่เขาต้องการครับเราก็มาดูตัวกล้องใกล้ๆกันนะครับ ลูกล้อ shutter speed mark สีขาวอยู่ด้านบนนี้นะครับ มันจะเอียงๆมันไม่ได้แบบอยู่ตำแหน่ง 12 นาฬิกานะ มันจะอยู่เยื้องมาทางนี้นิดนึงนะ ตัว shutter speed ที่เราจะเอาเนี่ยนะ สูงสุดที่ 1,000 ดันไปฝั่งนี้เนี่ยมันก็จะลดลงลดลงไปถึง1ส่วน2วิ แล้วก็สุดที่ shutter B นะครับ สุดทางนี้ เวลาเราจะปรับตัวไอ ASA หรือ ISO เนี่ย แนะนำให้ หมุนลูกล้อมาทาง shutter speed 1000 นะ แล้วก็กดนะกดตรงกลางลงแล้วก็หมุนหมุนนิ้วเนี่ย เพื่อให้เลข ISO มันเปลี่ยนนะฮะ ถ้า shutter speed อยู่ที่ค่าต่ำๆเนี่ย แล้วเราพยายามปรับ ASA เนี่ยมันจะปรับฝืดฝืดปรับยากนะ เท่าที่ผมลองเนี่ย มาตรฐานแล้วก็ใช้ฟิล์มสัก ISO 200 เนาะ ปึ๊บ เนี่ยพยายามให้มันอยู่ตรงกลางเป๊ะๆแล้วก็ปล่อยนะมันก็จะลอยขึ้นมาแล้วมันก็จะล็อกนะฮะ เป็นอย่างนี้รูเล็กๆอันนี้คือหน้าต่างของ rangefinder นะครับภาพซ้อนเนี่ยมันจะมาเข้าหน้าต่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวกรองให้มันเป็นเส้นพวก frame line อะไรเงี้ยชัดเจนขึ้นมานะครับสุดท้ายก็เป็นช่อง viewfinder หลักนะฮะซึ่งเราจะเห็นทั้ง frame line นะเป็น bright frame line มีภาพซ้อน RF เนี่ยมาซ้อนกันนะครับในหน้าต่างนี้แล้วก็มีค่า shutter speed พร้อมกับไอตัวเข็มวัดแสงเนี่ยมันจะบอกทุกอย่างในนี้หมดเลยนะฮะเป็นกล้องที่ถือว่าให้ข้อมูลได้ดีมากๆเลยนะเป็น parallax compensation ด้วยนะครับ เวลาเราหมุนปรับโฟกัสเนี่ย ทั้งตัว frame line กับ rangefinder pad เนี่ยมันจะขยับเพื่อชดเชย parallax ทำให้ภาพเราไม่แหว่งเวลาเราใช้เลนส์ระยะไกลๆหน่อยแล้วก็ถ่ายระยะใกล้ๆเนี่ยนะฮะก็จะเป็นปุ่มปลดล็อกเลนส์นะอย่างที่ว่าไปมันเป็นเลนส์ M mount ถ้าเลนส์แท้ๆของเขาก็คือตัว 40 f2 นะ เป็นได้ทั้ง Summicron C กับ M Rocker นะฮะ มี 40 f2 กับ 90 f4 เปลี่ยนจาก 40 เป็น 90 ก็สบายๆนะฮะเป็นจุดแดงแบบนี้เช่นกัน ปึ๊บ นะฮะ Summicron 50 f2 ก็เหมือนกันนะจุดแดงมีอยู่แล้วนะฮะ M mount ใส่ได้เลยใช้งานได้ 100% ครับยกเว้นการจะใส่เลนส์ที่เป็นเลนส์ที่หดได้แล้วมันหดแล้วลงไปลึกๆอ่ะใส่แล้วอย่าหดเลนส์เดี๋ยวมันจะไปชนกับไอตัวก้านวัดแสงนะหรือว่าเลนส์ที่ตูดยื่นๆยาวๆเยอะๆเนี่ยใส่เข้าไปอาจจะมีปัญหาอย่างเช่น Jupiter 12 ที่บอกไปแล้วเนาะ M mount ก็จะมีข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งคือผมมองว่าเขาเป็นเหมือนแบบเป็นส่วนบนสุดของห่วงโซ่อาหารน่ะเขาใส่ได้แทบจะเลนส์ทุกเมาส์เลยนะขอให้มี adapter ตรงรุ่นใส่กันได้เนี่ยอย่างเช่นถ้าเรามีเลนส์นะฮะเป็น LTM เลนส์เกลียวเนี่ยก็คือ Leica Barnack อะไรพวกนี้นะครับอย่างนี้มันเป็นของ Canon นะ 50 f 3.5 เป็นเลนส์ที่หดได้ผมก็ต้องยืดมันก่อนเพื่อความปลอดภัยนะเพราะใส่เข้าไปเดี๋ยวจะมีปัญหาแต่นี้สิ่งที่ผมต้องการก็แค่ adapter อย่างเงี้ยครับ ง่ายๆอันนี้ผมซื้อของจีนถูกๆนี่แหละก็คือว่ามันก็ใช้งานได้นะ มันจะเป็นตัวแปลงให้เลนส์เกลียว LTM เนี่ยมาใส่กับเขี้ยว M mount นะฮะซึ่งมันจะสามารถเตะ frame line ได้ถูกต้องด้วยนะอย่างนี้คือ 28 90 35 135 50 75 ผมจะใส่เลนส์50 ก็ต้องเลือกแหวนตัวนี้นะ50เอามาหมุน ปึ๊บง่ายๆอย่างนี้เลย จากเลนส์ LTM ก็จะกลายเป็นเลนส์ M mount แล้วซึ่งเขาก็จะมี mark แดงตรงนี้นะครับหลักการเดียวกันว่าเอา mark แดงมาเจอกับจุดแดงตรงนี้ ปึ๊บหมุนขึ้นดังคลิก นะฮะเป็นไง เท่านี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ นะหน้าตาก็คลาสสิกเวลาหดเนี่ยจริงๆผมลองเองแล้วผมถึงกล้าทำนะผมมองแล้วว่าในตัวเนี่ยในช่องเนี้ย ใน mount lens เองเนี่ยเขาจะมีส่วน เป็นตัว barrier ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวกั้นนะ ทีแรกผมก็ไม่เข้าใจว่ามีไว้ทำอะไรหน้าที่คืออะไรอ๋อที่แท้เนี่ยมันเอาไว้กันพวกเลนส์ที่มันหดเนี่ยไม่ให้มันหดจนไปชนกับเจ้าตัวกั้นวัดแสงนั่นเองนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะมันอยู่ตรงนี้แหละส่วนตรงนี้ อย่างจะใส่ให้ดูนะว่าผมใส่เลนส์ collapsible เนี่ย ปุ๊บแล้วพอผมหดเลนส์เนี่ย ปุ๊บ เห็นไหมมันเหลือ gap อยู่นิดนึงมันชนไอชิ้นส่วนที่ว่านั่นแหละนะฮะมันเป็นการชนก็ช่วยให้ เวลาเราเผลอหดเลนส์จริงๆเข้าไปเนี่ยจะทำให้ไม่ไปชนกับไอตัวกั้นวัดแสงที่ว่านะเพราะว่าตัวเลนส์จริงๆเนี่ยเวลามันหดเนี่ยมันจะหดได้สุด นะฮะถ้ามันไม่มีอะไรขวางเนี่ยมันจะหดติดอย่างนี้เลยฮะ เจ๋งไหมล่ะซึ่งไอแหวนอะแดปเตอร์ที่ว่าเนี่ยของดีๆของแท้ๆอย่างเช่นของ Leica เองแท้ๆหรือว่าของ Voigtlander ราคาสูงๆทองเหลืองก็มีนะคืองานคุณภาพมันจะแบบว่า tolerance จะแม่นเป๊ะมากเลยอ่ะอันนี้มันเป็นงานจีนบางทีก็มีบ้างนะที่มันหลุด QC แล้วก็จะทำให้เวลาเอามาใช้งานเนี่ยมันอาจจะ coupling กับระบบ rangefinder focus เนี่ยไม่แม่นยำ 100% อะไรเงี้ยแต่ผมใช้งานมาก็โอเคนะถือว่ารับได้แบบถัดมาที่ส่วนตัวผมใช้เองอยู่แล้วก็ชอบมันมากเลยนะอันนี้มันเป็นอะแดปเตอร์จีนที่มันแปลงตัวเลนส์ Contax RF mount หรือว่า Nikon S mount เนี่ยให้มากลายเป็น LTM นะครับแต่ว่างานเดิมๆเนี่ยคือมันแบบงานห่วยงานทุเรศแล้วก็ setting อะไรอ่ะเพี้ยนเละหมดทุกอย่างเลยนะคือเนี้ยผมพยายามแก้ไขมันทั้งมีการเจียบางส่วนออกแล้วก็เสริมแต่งเนื้อบางส่วนเพื่อให้มัน coupling ได้แม่นเป๊ะทุกระยะเลนส์แล้วก็ทุกระยะการโฟกัสนะตัวเนี้ยคือลองซื้อมาทำใหม่ตัวก็ทำไม่ได้แล้วเป็นงานที่แบบว่าทำได้ตัวเดียวนะ custom มาใส่กับ CL M mount เนี่ยก็เช่นกันนะเราก็จะแปลงจาก LTM เป็น M อย่างผมมีตัวเลนส์35 มิลเนี่ย ผมก็เอาแหวน35เนี้ยนะ35 135เอามาใส่กับตัวนี้ กับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะ ของแท้ๆของดีๆก็มีนะครับก็คือของ Amedeo นะซึ่งตัวหนึ่งก็หลักหมื่นนะครับจุดแดงมาใส่ตรงนี้ ปั๊บ ปึ๊บใส่กับตัวกล้องให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ helicoid มันมาอยู่กับตัวอะแดปเตอร์ไอ้ Contax เนี่ยแหละนะฮะหลักการเหมือนกล้อง Contax เป๊ะเลย Contax Nikon S นะฮะ พอเราหมุนเนี่ยมันก็จะไปดันกับไอ้ก้าน RF cam ตัวนี้นะเพื่อให้มัน sync ระยะการโฟกัสกันนะครับตัวนี้เลนส์35 f 2.5 ของ Nikon นะครับเวลาใส่ก็คือผมจะต้องตั้งอันนี้ที่ Infinity ก่อน ไอตัวเลนส์ก็ Infinity เอาจุดแดงมาเจอแถวๆตรงนี้นะฮะ ปึ๊บครอบลงไปแล้วก็ปั๊บอ่ะฮะโอ้โหนะสวยงามเนี่ย coupling 100% ครับโฟกัสเข้าเป๊ะเลย นะเป็นเลนส์35 ต่อมานี่ก็เป็นเลนส์ Nikon S mount เช่นกันนะครับ50 f2 นะตอนนี้เขาเรียกว่าเป็น internal mount คือมันจะเสียบ สวมเข้าไปในตัวอะแดปเตอร์ที่ว่านี้โดยตัวเลนส์เองมันจะไม่มี helicoid ใดๆนะมีแค่แหวนปรับ aperture แค่นั้นเอง ใส่ก็ ต้องมีตำแหน่งที่ถูกต้องนิดนึงปุ๊บนะฮะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็โฟกัสได้ละแต่ว่าอะแดปเตอร์ตัวนี้มันไม่มีสเกลระยะบอกนะครับ ถ้าเป็นของ Amedeo ก็มักจะมีด้วยระยะเป็นเมตรทำให้เราสามารถใช้พวก hyperfocal distance หรือว่าถ่ายแบบกะระยะง่ายๆเร็วๆเนี่ยก็ทำได้แต่ของจีนงานจีนไม่มี ความเด่นของกล้องระบบ M-mount ก็คือว่าเวลาเราใส่เลนส์ระยะต่างๆเนี่ยมันจะมีบากเล็กๆชิ้นหนึ่งเนี่ยมันจะไปเตะนะฮะทำให้ frame line ของตัวกล้องใน viewfinder มันโชว์ระยะที่ถูกต้องขึ้นมาให้ อย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีเส้น frame line 40-50 ขึ้นตายตัวขึ้นตลอดเวลานะครับไม่ว่าเราจะใส่เลนส์35 หรือ 50 นะฮะหรือเป็นแหวนอะแดปเตอร์พวกนี้ก็ตามเนี่ยมันก็จะโชว์ frame line 40-50 ตลอด แต่ถ้าเราใส่เลนส์ 90 ของเขาเนี่ย Summicron C หรือ M Blocker เนี่ยมันจะมีเส้น frame line เนี่ยไอตัว 50 มันจะหดหายไปแล้วก็มี 90 ขึ้นมาแทนอยู่ตรงกลางนะแจ๋วมากเลย ตัวนี้ผมมีอยู่เป็น Nikkor PC นะครับ 85 f2 เนี่ยที่เป็น Contax RF Nikon S Mount เนี่ยเอามาใส่กับไอ adapter Contax ตัวเนี้ยผมก็จะเปลี่ยนแหวนนะ เอาไอ้พวก 35 หรือ 50 แบบเปลี่ยนออกไปใส่เป็นเจ้าตัวนี้ 28 90 นะครับ ป๊าบเข้าให้ นี่ผมก็จะได้การ coupling ที่สมบูรณ์นะโฟกัสแม่นเป๊ะเลยแต่ว่าต้องใจเย็นนิดนึงเพราะว่ากล้องเจ้า Leica CL เนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า effective base length เนี่ยค่อนข้างสั้นแล้วก็น้อยกว่าชาวบ้านนะคือหน้าต่าง RF กับหน้าต่าง viewfinder มันอยู่ใกล้กันมากแล้วก็กำลังการขยายของช่องมองมันอยู่ที่ 0.6 คือพอใส่สูตรคำนวณแล้วเนี่ย ความแม่นความละเอียดของการโฟกัสเนี่ยมันจะหยาบกว่าชาวบ้านเขานะทำให้เวลาใช้เลนส์ระยะไกลๆแบบนี้ 85 ขึ้นไปแล้วก็เปิด f กว้างๆถ่ายระยะใกล้ๆเนี่ยจะมีปัญหาว่าหลุดโฟกัสค่อนข้างบ่อยนะเลนส์อีกตัวที่ผมชอบเอามาเล่นก็คือมันเป็น Voigtlander SC Scopa นะครับเป็นContax RF หรือว่า Nikon S Mount เช่นเดียวกันนะ ตอนนี้ไอ้เจ้าตัวนี้ระยะมัน 25 f4 ซึ่ง ตัว viewfinder ของ CL เองเนี่ยมันสามารถมองภาพเต็มที่เนี่ยผมว่าอยู่ที่ระยะสักใหญ่กว่า 35 นิดหน่อยแต่ว่าไม่ถึงกับ 28 มิลนะเพราะฉะนั้นการที่จะใช้กับเลนส์มุมกว้างกว่า 35 ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นจะต้องมีวิวเสริมอย่างผมก็ใช้เจ้าตัวเนี้ยตรงกันนะ ใส่ข้างบนปุ๊บโดยเราก็ยังโฟกัสที่ช่องมองของกล้องนะครับเพราะว่ามัน coupling กันใช่ไหมโฟกัสได้ปุ๊บแล้วก็มา compose ด้วย viewfinder เสริมด้านบนตัวนี้นะครับ 80-90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของไอ้เจ้าตัว CdS cell ตัวนี้มันเสื่อมสภาพก็คือมันไม่ตอบสนองกับแสงเท่าไหร่แล้วนะมันก็จะให้ค่าแสงที่มาส่งค่าให้มิเตอร์ชี้ขึ้นชี้ลงเนี่ยไม่ถูกต้องนะวัดไปก็เพี้ยนเชื่อถือไม่ได้เลยนะฮะตัวดั้งเดิมเป็นอย่างนี้แต่ว่าบังเอิญเจ้าตัวนี้มันยังพอใช้งานได้อยู่อาจจะแบบว่าทำงานช้าทำงานหน่วงๆนิดนึงนะฮะอาจจะต้องให้เวลาให้เขารับแสงให้มันแบบ ได้แสงแล้วก็กระตุ้นเซลล์ให้มัน active ขึ้นมา มันถึงจะวัดแสงได้ตรงนะฮะ ซึ่งพอมันตรงเนี่ยมันตรงเป๊ะเลยนะ ใช้งานได้ดีมากเลย ส่วน Leica CL ตัวนี้เนี่ยเซลล์วัดแสงเสื่อมแบบใช้งานอะไรไม่ได้เลยนะครับ ผมก็เลยลอง adapt นะ ลองเอาเจ้าตัว CdS cell ที่มีทุกวันนี้มาลองใส่เข้าไป ลองถ่ายมา 2 ม้วนเลยเนี่ยวัดแสงได้ดีเลยนะครับ มันตอบสนองกับสภาพแสงได้ละเอียดมากเลย แต่ว่าเราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ adapt การใช้งานกับเขานิดนึงนะ แล้วเวลาเรากดชัตเตอร์มันก็จะพับเก็บไปนะ ก่อนที่ม่านชัตเตอร์จะเปิดให้แสงกระทบบนฟิล์มนะฮะ ด้านหน้าก็มีเท่านี้